ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
.com www.mokose.com
โทร 0846132424
ความคืบหน้าของการถ่ายทำละครด้า
ค่ะก็ถ่ายไปได้เกือบเดือนแล้วค่ะ ก็เริ่มชินกับหนทางการแสดงละครแล้วค่ะ
ร่วมงานกับพี่ฌอห์ณเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ พี่ฌอห์ณเป็นคนน่ารักค่ะอัธยาศัยดี แล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะ
เป็นละครเรื่องแรกของเราด้วย
ละครเรื่องแรก
เกรงอะไรอย่างงี้
ก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าเริ่มชินแล้วค่ะ เริ่มชินกับนักแสดง เริ่มชินกับผู้กำกับ เริ่มชินกับการแสดงอะค่ะ
มารับบทบาทเป็นมนุษย์ต่างดาว
เป็นมนุษย์ต่างดาว ก็ยากอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องทำตัวแบบใสๆแบ๊วๆไม่รู้อะไรทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
พี่ฌอห์ณมีแนะนำหรือแบบ พูดแนะอะไรเกี่ยวกับการแสดงให้เราบ้างไหมคะ
ค่ะมีบ้างค่ะ เพราะว่าพี่เขามีประสบการณ์มาก่อนเราแล้วค่ะ แต่ก็น่ารักกับทุกคนค่ะพี่ฌอห์ณน่ารักกับเราจะมีแบบเด็ก ๆ ตัวเล็ก ๆ มาร่วมแสดงพี่ฌอห์ณก็น่ารักก็ช่วยสอนน้องเขาด้วย
ตอนนี้ถ่ายทำไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ประมาณ 10-20%ได้มั้งคะค่ะ
ในปีนี้เป็นแฟนจะได้ชมกันอย่างแน่นอน
แน่นอนค่ะประมาณ 4-5 เดือนค่ะไม่เกินค่ะ
เราต้องเรียนหรือว่า ต้องเรียนการแสดงเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะได้ไปเรียน acting ไปเวิร์กช็อปมาบ้างค่ะ ก็ช่วยนะคะ เพราะว่าเราได้พอรู้แนวอะค่ะว่าเราต้องแสดงแบบไหนค่ะ
มีข่าวว่ากว่าเราจะเล่นผ่านแต่ละฉากนี้แบบหลาย take น่าดู
หลายไหมก็เยอะนะ ก็เป็นเรื่องแรกก็ต้องหลาย take อยู่แล้วค่ะแต่ก็ ข้อดีของมันคือว่าเราได้เรียนรู้ว่าเราทำอะไรผิดครั้งต่อไปจะได้ไม่ทำความผิดที่ซ้ำอะค่ะ
กลัวว่าเราจะแบบเหมือนแบบไปทำให้แบบกองละครถ่ายช้ากว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ เราไม่ได้แบบว่าผิดจนกระทั่งต้อง10-20 take ไม่ขนาดนั้นค่ะผู้กำกับก็น่ารักค่ะ ก็เขาจะบอกหนูตลอดว่าเขาต้องการแบบไหนก็บอกโอเคน่ารักก็น่ารักแล้วเอาแบบนี้นะก็โอเค
เล่นละครคู่กับพี่ฌอห์ณครั้งแรกอย่างนี้ต้องถูกจับตามองเดี๋ยวโดนจับคู่ให้เป็นคู่จิ้นกันนอกจออย่างเงี้ยควรจะแบบเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันไหมคะ
ไม่น่าจะมีนะ <laughs> ไม่น่าจะมีนะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่คงไม่มีละค่ะ
พี่ฌอห์ณนี่ถือเป็นสเปคเราไหม
ค่ะ
พี่ฌอห์ณนี่ถือเป็นสเปคเราไหม
พี่ฌอห์ณก็เป็นผู้ชายที่ จัดว่าหน้าตาดีเลยนะคะ แล้วก็สาวๆหลายๆคนก็คงจะปลื้มพี่เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็แสดงละครร่วมกันก็เราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ
เรียกว่านอกจอลุ้นไม่ขึ้นแน่นอน
อะไรนะคะ
เรียกว่านอกจอลุ้นไม่ขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ดีค่ะ
ให้ริด้าฝากถึงละครหน่อยนะคะแสนซนค้นรักเป็นยังไง
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ละครเรื่องแสนซนค้นรักค่ะของริด้ากับพี่ฌอห์ณ จินดาโชตินะคะ แสดงร่วมกันก็เป็นละครเรื่องแรกของริด้าก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ฝาก
น่าจะประมาณ 2-3 เดือนนี้นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นปลายเดือนพฤษภาน่าจะเริ่มออกมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะริด้าขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว